สวัสดีครับ
ชื่อนางสาว Sineenad ส่วนนุ่ม
ชื่อนายยอดนครคุณอักษร
ชื่อนางสาวรุ่งรวี ศรีสะอาด
วันนี้จะมาเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ต และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมด อย่างแรกจะเป็นสวิตช์ทำหน้าที่รับสัญญาณและกระจายสัญญาณออก จะมีไฟ power ขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้ อย่างที่สองจะเป็นสายแลนทำหน้าที่เชื่อมสวิตช์และ Access Point เข้าด้วยกัน อย่างที่สามจะเป็น Access Point ทำหน้าที่รับสัญญาณและกระจายสัญญาณแบบ Wi-Fi เราจะมาเริ่มต่อกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก จะนำสายแลนที่เชื่อมต่อจากฮับมาต่อเข้าสวิตช์จะมีไฟขึ้นโชว์ตามนี้นะคะ ต่อไปนำสายแลนเสียบเข้ากับสวิตช์และนำสายแลนอีกข้างต่อเข้ากับ Access Point ช่องสีฟ้า จะมาลองทดสอบการเชื่อมต่อ Wi-Fi กันนะคะ ขั้นตอนแรกเปิด Wi-Fi แล้วหา Wi-Fi ชื่อ ASUS หลังจากนั้นรอการเชื่อมต่อสักครู่นะคะ ต่อไปจะมาทดสอบความเร็วของอินเทอร์เน็ตกันนะคะ ความเร็วดาวน์โหลดจะอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้าเก้า เมกะบิต อัปโหลดจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้าห้า เมกะบิตค่ะ